จะมีสักกี่คนที่ลุยไปพร้อมกับชาวบ้านอย่างจริงจัง เราให้ความสำคัญในการลงมือทำมากกว่าการพูด ทำด้วยสองมือพร้อมลุยไปกับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ผมขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ศักยภาพ ว่าผมทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องได้มากเพียงใด แก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้อย่างไร อดิศร จิตจำนง อบต.อ้วน จบปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาการปกครอง ท้องถิ่น คนรุ่นใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ ว่าที่ผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทราย อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมดูแลใกล้ชิดพ่อแม่พี่น้องทุกคน เพื่อหมู่บ้านของเรา ตำบลของเรา สร้างชุมชนบ้านเราให้น่าอยู่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน ทุกระดับ ทุกช่วงวัย ช่วยเหลือน้ำท่วม ส่งมอบถุงยางชีพ อาหาร น้ำดื่ม ลุยทุกพื้นที่ ทุกหมู่บ้าน ทุกตรอก ซอกซอย บรรเทาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง มอบข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น ซ่อมแซมบ้านเรือน ที่อยู่อาศัย ซ่อมแซมถนนหนทาง ให้เดินทางได้สะดวก ขุดลอกคูคลองระบายน้ำ ตัดหญ้าข้างทาง ปรับปรุงทางสัญจร สร้างสะพานไม้ อำนวยความสะดวก บำรุงพระพุทธศาสนา สนับสนุนกลุ่มอาชีพต่างๆ ในชุมชน ผมมองเห็นปัญหาในชุมชนของเรา ผมอยากเปลี่ยน อยากแก้ไขให้ดีขึ้น สร้างชุมชนของเราให้เข้มแข็ง ด้วยปณิธานที่แน่วแน่ ผมอยากเห็นความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องที่ดีขึ้น คนในชุมชนมีรอยยิ้ม มีความสุข อดิศร จิตจำนง อบต.อ้วน ว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทราย อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา The Vote ทีมซัพพอร์ตนักการเมือง คว้าชัยชนะทุกสนามเลือกตั้ง